สวัสดีครับผมปามาเข้าครัวแล้วนะวันนี้สรรหาวัตถุดิบที่เหลือในตู้เย็นมาครับ พามาทำเมนูต้มจืดครับ ต้มจืด นี่ครับหมูสับมีใจเป็นเนื้อแบบเนี่ยเป็นเนื้อย่างครับผม ใส่แตนไปเลยครับผมมีไส้ด้วยครับผม ใส่ไปเลยนะ ใส่วุ้นเส้นไปครับผมผักก็มีประมาณนี้ครับผม อ่ะใส่เลยครับผมจัดการเลยน้ำร้อนแล้วเนี่ยเดือดละ ฝนตกแล้วครับผมตั้งนอก เอาเนื้อลงไปก่อนครับผมใส่นี่ครับ ใจแทนกันได้เนาะ เน้นผักครับผม ใส่เป็นก้อนไปเลยครับ
อ่ามาแล้วครับผม
ฝน เสียงฝนมาแล้ว นี่ใส่ประมาณนี้พอครับผม จากนั้นก็ใส่ไส้อ่อนไปครับผม ใส่ไปเลย รอให้เนื้อสุกครับผม อ่าเป็นก้อนแบบนี้เลย ครับมันสุกง่ายอยู่แล้วครับผมน้ำมันร้อนอยู่แล้วครับ นั่นก็จะใส่ผักลงไปครับผมเป็นพวกหัวไชเท้าใส่ลงไปก่อนครับหัวไชเท้าแครอทน่ะที่มันสุกยากเนาะ ใส่ไปเลย
ใส่ผักบุ้งไปด้วย <laughs> เมนูดัดแปลงครับผม เสียดายมัน
รอยครับผมใส่รากผักชีไปหน่อยนึงนี่ เพิ่มความหอม ผักพวกนี้ใส่ที่หลังครับเนี่ย รอให้ไอหัวไชเท้ากับแครอทสุกครับผม ปิดฝาไปก่อน เปิดพอเลยครับผมโอ้โห จิ้มเลยครับผม ใส่ขนอซุปก้อนไปก้อนหนึ่งครับ ปรุงรสกันเนาะ ตามด้วยรสดีรสดีครับ หม้อใหญ่ น้ำตาลครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไปเลยนี่หมดเลย ได้เปิดอันใหม่ เปิดยังเนี่ย เปิดละ ใส่ประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็ใส่เห็ดไปนะครับ เห็ดหอมมีใจเห็ดนี่เลยครับผม ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักกาดขาวครับ นี่ ยอมใส่ยอมใส่เลย แล้วก็ใส่ผักบุ้งครับ <laughs> เคยทำครับใส่ไอ้ต้มจืดแล้วใส่ เหรอใส่ผักบุ้ง มันเหลือในตู้เย็นครับเสียดายมัน อืม อ่ะหอมใส่ผักนี่ไปเลยครับผม นี่ผักชีเลยแล้วก็มี อะไรอย่างก็ ขึ้นช่ายไปหน่อยนึง แล้วก็ต้นหอม ใส่แป๊บเดียวก็สุกครับผม โอเคสุดท้ายแล้วครับผม ใจสุดท้ายเดี๋ยวลองสุดท้าย ใส่วุ้นเส้นลงไปครับนี่ หอมขนาดครับ ใส่บะหันละเด้อใส่ อยู่นี่ใส่ เนี่ยใส่มันต้องเหมือนครับวุ้นเส้นเดี๋ยวมันจะอืด สุดท้ายของแต่ครับผมเต้าหู้ไข่ ปิดฝาก้าม นาทีหนึ่งครับ อ้าวหนึ่งนาทีผ่านไปครับสุกเรียบร้อยแน่นอน เต้าหู้เสร็จแป๊บเดียว ครับ นี่ รสชาติลงตัวเป๊ะแล้วครับผมชิมเรียบร้อย โอเคปิดแก๊สครับติดนี่ ลองไปทำดูครับผมไผ่เหลือ ไอ้พวกผักพวกอย่างในตู้เย็นอ่ะ ทำง่ายๆครับ ถ้ามีลูกชิ้นนะใส่ไปได้ครับผม แล้วแต่คนมักเลย นี่ครับ โอเคนี่ครับผม หน้าตาต้มจืดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม มาครับผม ต้มจืด ใหม่ๆเลยครับผม บรรยากาศฝนตก เมนูทานเล่นครับผม
อร่อยครับผม
โอ้ แครอท
อ๋อ ยาวแท้
เอา ขาดอย่างเดียวครับผม ขาดเห็ดหอม ผ่าน อร่อยเลยครับผม
นั่งกินเล่นเนี่ยข้าวผมได้กินแล้วครับผมข้าวแลง อิ่มพอดี
แซ่บหลาย วัตถุดิบมันเหลือในตู้เย็นนะ เอามารังสรรค์ดูครับผม โอ้เหมาะขนาด คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ติดตามช่องน้อยๆด้วยครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไปประมาณนี้ครับ บ๊ายบายคลิปต่อไปเนาะเราพอว่าจะเป็นคลิปยังครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ อืม แซ่บ